ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอเรียกว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาแล้วกันนะสำหรับคนที่ไม่อยากจะให้แบตมือถือของเรามันไปไวหรืออยากจะเล่นเกมมือถือสบายๆอยู่บนคอม Emulator คือทางออกที่ดีที่สุดและในวันนี้ผมอยากจะนำเสนอ LDPlayer นะครับ Emulator สุดลื่นไหลเล่นได้ไม่สะดุด หยุดความเสื่อมของแบตมือถือ รับมือได้ทุกเกม ใช้งานได้สะดวกรวดเร็ว ฉับไว Emulator ที่จริงใจต้อง LDPlayer นะครับใครอยากจะลองสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Kanimiso นะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะทำการพรีวิวเกี่ยวกับอีเวนต์ใหม่ที่เดี๋ยวจะเข้ามาในช่วงวันอังคารที่ 20 สิงหาคมนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับทางหน่วย 68 นี่แหละ ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ที่มีอะไรที่น่าสนใจ และหลายๆคนน่าจะต้องการเก็บในส่วนของอีเวนต์ในส่วนตรงนี้ค่อนข้างเยอะเช่นกัน ฉะนั้นเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพูดให้เตรียมตัวกันก่อนแล้วกันนะก่อนที่เข้าสู่อีเวนต์นี้ว่าเราต้องทำอะไรกันบ้าง ก็ขอเริ่มกันก่อนเลยนะครับสำหรับข้อมูลต่างๆของอีเวนต์นี้นะก็ช่วงเวลาก็เริ่มตั้งแต่ 20 สิงหาหลังจากที่มีการเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับจนถึงวันที่ 2 กันยานะครับผมอันนี้คือนับเต็มวันนะก็คือเป็นมีเวลา 14 วัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะนับแบบว่าช่วงเวลาแบบเต็มๆจริงๆ มันต้องเป็น 3 กันยา 8:59 น.ก่อนที่จะเป็นการปิดเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับเพชรรวมสำหรับอีเวนต์นี้จะอยู่ที่ 1,990 เม็ดนักเรียนแจกฟรีสำหรับอีเวนต์นี้ไม่มีนะครับโบนัสสูงสุดของการฟาร์มในอีเวนต์นี้จะอยู่ที่ 100%และสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะมีเป็นโหมดพิเศษในอีเวนต์นี้ที่เรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องวาเลนไทน์ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้เล่นเก่าหรือใครเคยเล่นมาสำหรับพวกอีเวนต์ Valentine Patrol นะครับก็น่าจะคุ้นเคยกับอีเวนต์ตรงนี้นะก็คือเป็นอีเวนต์ที่เราจะต้องไปเอาจดหมายเพื่อไปเชิญนักเรียนมาและมาอ่านเนื้อเรื่องวาเลนไทน์ของนักเรียนคนนั้นๆโดยที่การเข้ามาในรอบนี้นะครับก็คือการโยกมาแหละจากในส่วนของอีเวนต์ Valentine Patrol เพราะว่าอีเวนต์นั้นเข้าสู่อีเวนต์ถาวรไปแล้วและมีนักเรียนเพิ่มเติมเข้ามาอีกพอสมควรด้วยเช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าใครต้องการจะอ่านนักเรียนของคนที่คุณอวยแล้วนี้คุณก็สามารถไปอ่านได้นะทีนี้นะครับเรามาดูกันต่อ ตัวละครโบนัสสำหรับอีเวนต์นี้นะครับต้องบอกว่ามีให้เลือกเยอะมากแต่ว่าตัวที่ได้โบนัสเยอะๆอาจจะมีไม่เยอะสักเท่าไหร่นะสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะมีให้ฟาร์มทั้งหมด 3 หน่วยก็จะเป็นในส่วนของ Target Clues มีเป็นตัวโบรชัวร์นะครับแล้วก็มีเป็นตัวโบไทนะครับผมสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีตัวละครหน้าตู้นึงที่จะเป็นตัวละครที่คูณได้เยอะอยู่แล้วส่วนตัวละครที่มีบทบาทในอีเวนต์นี้นะครับก็จะมีอยู่ที่ 15% ด้วยกันแล้วก็ตัวละครอื่นๆจะอยู่ที่ 10% อันนี้ก็ไปไล่ดูกันเองนะว่าตัวละครไหนจะได้อะไรกันบ้างก็จะเห็นว่ามัน list ออกมาแล้วมันเยอะมากๆนะครับในส่วนของตรงนี้ต่อมานะครับผมจะพาไปดูเป็นร้านค้าอีเวนต์กันร้านค้าอีเวนต์รอบนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ร้านโดยส่วนตัวผมจะเรียกว่าเป็นร้านหลัก2ร้านนะร้านหลัก2ร้านในรอบนี้จะเป็นทางโบรชัวกับทางโบไทนะครับผมในร้านของทางโบรชัวก็จะมีเป็นส่วนของใบรายงานมีเป็นตัว disc ของทางเกเฮน่านะครับแล้วก็จะมีเป็น artifact ที่มีการใช้งานกับนักเรียนใหม่ที่เข้ามาเป็นตัวละครหน้าตู้ในรอบนี้รวมถึงเฟอร์นิเจอร์และของขวัญนั่นเองนะครับร้านถัดมานะครับโบไท สำหรับโบไทก็จะมีเป็นพวกหินอัปเกรดอุปกรณ์มีเป็นพวกสมุดของทางเกเฮนา มีเป็นตัว artifact ที่มีการใช้งานกับนักเรียนที่เข้ามาในรอบตรงนี้เช่นกัน แล้วก็ของขวัญและเฟอร์นิเจอร์เช่นกันนะครับสำหรับการจะเคลียร์ทั้ง 2 ร้านนะ การเคลียร์ร้านโบชัวก็ต้องใช้อยู่ที่ประมาณ 15,700 ขณะที่ในส่วนของทางร้านโบไทนะครับใช้อยู่ที่ประมาณ 17,800 นั่นเอง และมันมีอีกหนึ่งร้านนะครับ ชื่อว่าเป็นร้าน Opera Glass ละกันซับร้านเนี้ยคุณจะเห็นว่า เอ๊ะทำไมหน่วยมันไม่เหมือนกัน ตอนที่อธิบายเมื่อกี้มันเป็นหน่วย Clues ใช่ไหมแต่อันนี้มันคือ Opera Glass นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีการอธิบายต่อนะว่า Opera Glass อันนี้หาได้จากที่ไหน ซึ่ง Opera Glass อันนี้นะครับ ในร้านนี้ก็จะมีการขายเป็น Pyroxene Enigma สมุดอัพเลเวล10 เครดิต และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญคือจดหมายเชิญสำหรับการอ่านเนื้อเรื่องวาเลนไทน์นั่นเองนะครับ อ่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่า Opera Glass อันนี้หาได้ยังไงนะ สำหรับ Opera Glass อันนี้นะครับ ก็คือเราใช้ตัว Target Clues นั่นแหละที่มีการฟาร์มจากอีเวนต์นี้ เพื่อไปเล่นกิจกรรมเปิดกล่อง กิจกรรมเปิดกล่องอันนี้คือยังไง ก็ถ้าเกิดว่าล่าสุดเลยอย่างเช่นอีเวนต์ rerun ของทางคริสต์มาสนะก็จะเป็นอีเวนต์รูปแบบเดียวกันเลยก็คือเป็นอีเวนต์เปิดกล่องอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งสำหรับการเปิดกล่องนี้ก็จะมีการแจกเป็น Opera Glass ที่เป็นหน่วยในการซื้อของในร้านค้า มีการแจกเศษ มีการแจกของอัปเกรดต่างๆ artifact รวมถึงพวกของ tier ด้วยอะไรแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับทีนี้ ถ้าเรานำมาสับกันจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็รอบที่ 1 3 5 และ 7 นะครับ จะมีการ drop ของที่เหมือนกัน โดยจะเป็นเซคาโยโกะเป็นรางวัลใหญ่นะครับ รางวัลรองลงมาจะเป็นในส่วนของ Opera Glass นะแล้วก็จะมีเป็นพวกใบรายงาน แล้วก็จะมีเป็น Artifact แล้วก็จะมีในส่วนของพวก ของ tier ต่างๆนะครับในขณะที่ 2 4 6 และ 8 นะครับ จะมาเป็นเศษอารุ มีเป็นตัว Opera Glass นะครับหินอัปเกรดอุปกรณ์ จะมีเป็นตัว Artifact และในส่วนของของ tier ด้วยเช่นกัน และตั้งแต่รอบที่ 9 ลงไปทีเนี้ยมันจะ drop ของออกมาได้ไม่ค่อยเยอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะฟาร์มไอ้พวกเกี่ยวกับ จดหมายเชิญเรื่องวาเลนไทน์ต่างๆ ในส่วนตรงนี้คุณก็ต้องมีการเล่นต่อไปค่อนข้างเยอะพอสมควรแหละครับ ในส่วนตรงนี้นะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่ามีอะไรให้น่าสนใจอีก ต่อมานะครับ ขอมาดูที่เรื่องของด่านฟาร์มแล้วกัน สำหรับด่านฟาร์มในรอบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย rate AP ต่อการ drop เท่ากัน ทุกๆช่วงเลยไม่ว่าจะเป็น 1-4 5-8 และ 9-12 ส่วนวิธีการเลือกฟาร์มนะครับ ให้ดูว่าเราทำโบนัส อะไรได้เยอะที่สุดถ้าเกิดว่าเราทำโบนัสได้ทั้งหมดอยู่แล้วอันเนี้ยให้เราเลือกตามสิ่งที่เราต้องการจะฟาร์ม ไม่ว่าจะเป็นหน่วยเงินหรือ Artifact นะครับสำหรับ Artifact ที่น่าสนใจในรอบนี้นะ ก็จะมีเป็นตัวของ Codex ที่จะ drop ที่ด่าน 159 ส่วนสายฮานิวะนะครับจะอยู่ที่ 260 สาย Intact Pole นะครับ 371 และก็สาย Nebra Disc นะครับจะอยู่ที่ 48 และ 12 นะครับ ถ้าใครต้องการจะ drop หรือลุ้น drop นะครับในส่วนของพวก Artifact สีม่วง คุณต้องลงที่ 9 ถึง 12เท่านั้นนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลุ้นเพียงแค่สีทองก็ ลงที่ 5 ถึง 9 เพราะว่าถ้าเกิดว่า 1 ถึง 4 ตรงนี้มันจะมี drop เพียงแค่สีขาวและสีฟ้าเท่านั้นเองนะครับผมแต่ว่าสำหรับหลักการในการเลือกตรงนี้ส่วนตัว แนะนำว่าให้เลือกตามโบนัสที่เราทำไหวนะ อย่าไปฝืนว่าต้องไปฟาร์ม artifact อะไรแบบนี้นะครับ แนะนำว่าเอาตามโบนัสที่เราทำไหวจะดีกว่าในส่วนตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้จะพามาดูเกี่ยวกับเนื้อเรื่องวาเลนไทน์สำหรับเนื้อเรื่องวาเลนไทน์อันนี้นะครับ ก็เหมือนกับทางอีเวนท์ที่เคยผ่านมาแล้ว สำหรับในรอบนี้นะครับ ก็เนี่ยแหละมันจะมีอยู่ที่หน้าล็อบบี้อีเวนต์นะ จะเป็นปุ่มคล้ายๆกับ Momo Talk อะไรแบบนี้ เราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกนักเรียนที่เราต้องการจะรู้เรื่องต่างๆ เกี่ยวกับทางในเรื่องวาเลนไทน์ตรงนี้นะ ซึ่งสำหรับรอบนี้นะครับ ก็จะมีเป็น NPC เพิ่มเติมมาจากรอบก่อนๆอย่างเช่นพลาน่าและ ROE นะครับ ในขณะที่ นักเรียนที่เป็นพวกนักเรียนเล่นได้นะก็จะมีการขยายเนื้อเรื่องมาจนถึงช่วงของมาโกโตะและอิวกิเลย ก็คือจนถึงล่าสุด ณ ปัจจุบันนี้ของทางเซิร์ฟเวอร์ global ของเรานี่แหละนะครับผมก็เรียกได้ว่าใครอวยใคร ใครยังไม่มีเนื้อเรื่องคนไหนนะครับเนี่ยคุณสามารถมาเก็บตรงนี้ได้นะ แต่ถ้าเกิดอันนี้ผมจำไม่ผิดนะครับ เหมือนคุณต้องมีตัวละครนั้นๆด้วยนะ คุณถึงจะอ่านเนื้อเรื่องของตัวละครเหล่านั้นได้นะครับผม อันนี้ผมจะสรุปแนวทางการฟาร์มอีเวนต์นี้แล้วกันนะครับ ว่าเราต้องไล่การฟาร์มยังไง ก็อย่างแรกเลยก็คือเป็นการเล่นเนื้อเรื่องเป็นการทำฟาร์มอีเวนต์แต่ในการฟาร์มอีเวนต์นี้อย่าลืมทำโบนัสก่อนที่คุณจะเริ่มฟาร์มนะ จากนั้นนะครับให้คุณนำหน่วยเงินจากอีเวนต์ไปแลกของ โดยที่อันนี้เป็นหน่วยหลักนะ ก็จะเป็นทางโบชัวกับทางโบไทนำไปแลกของ และในส่วนของ Clues นะครับคุณต้องเอามาเล่นไอกิจกรรมเปิดกล่องนะครับผมเพื่อนำมาหาพวกของต่างๆ และในส่วนของ Opera Glass จากนั้นนะครับ นำ Opera Glass อันนี้เอามาแลกของในร้านก็จะเห็นว่าของในร้านนี้ก็มีของที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะ และมันมีอีกหนึ่งอย่างนั่นคือเป็นตัวของจดหมายวาเลนไทน์ถ้าใครต้องการจะอ่านเนื้อเรื่องต่างๆ คุณต้อง แลกในส่วนตรงนี้มาและนำไปอ่านนั่นเองนะครับ โดยที่ข้อ 5 นั่นแหละ ก็จะมีการนำจดหมายตรงนี้เอาไปไล่อ่านกับเนื้อเรื่องวาเลนไทน์ของนักเรียนที่เราเลือกนั่นเองนะครับผมทีนี้อธิบายเพิ่มเติมนะสำหรับการอ่านเนื้อเรื่องวาเลนไทน์ตรงนี้สิ่งที่เราได้รับมาก็คือเป็นเรื่องของเนื้อเรื่องที่เราได้รับรู้ใช่ไหมฮะแต่ทีนี้ถ้าเป็นพวกตัวละครที่เป็น NPC นะครับเราจะได้มาเป็นเศษเกลือ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกตัวละคร playable character นะครับเราจะได้มาเป็นเศษตัวละครนั้นๆแทนอะไรแบบนี้นะก็นี่แหละครับอันนี้คือแนวทางการฟาร์มต่างๆนะสำหรับอีเวนต์นี้ว่าการไล่ฟาร์มการไล่เล่นอย่างนี้มันเป็นยังไงนะหวังว่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะมีการวางแผน ได้ดีขึ้น ถ้าเกิดว่าได้ดูคลิปนี้ไปแล้วกันประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้หน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ